รับเข้ามาด้วยงานเพลงจากโบสุนิตานะครับให้ความคิดถึงได้ทำงานนะฮะงานเพลงจากนุนาหนึ่งธิดาครับรักเธอแค่ไหนนะครับรวมไปถึงงานเพลงจากพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะฮะ เหลือเป็นคนสุดท้ายนะครับ นี่พบกันรอบสองนี้ไม่เบื่อกันใช่ไหม อยู่กันรอบสองไม่เบื่อกันนะ ทักทายสวัสดีนะฮะทางด้านของแชทบล็อกนะครับ แล้วก็ทางด้านของผู้ฟังที่รับฟังทางด้านของวิทยุด้วยนะฮะ เก้าสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ และแน่นอนฮะเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับใครที่ต้องการที่จะเพิ่มเติมงานเพลงนะฮะทางด้านของ เอส เอ็ม เอส นะครับได้เลย สี่ห้าห้า สี่หนึ่งสองสอง ครับ สี่ห้าห้า สี่หนึ่งสองสอง นะครับเพิ่มเติมงานเพลงเข้ามาได้ อยากฟังชิวๆขณะขับรถกลับบ้านนะฮะ ก็ขับด้วยความระมัดระวังแล้วกัน รถติดมากนะครับโดยเฉพาะด้านหลังซูนีเนี่ยทางแคบๆทางเล็กๆทางน้อยๆเนี่ย ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะขับรถยนต์นะครับ เราก็ต้องระวังตัวเราเองด้วย ระวังมอไซค์ด้วยนะฮะคันเล็กคันน้อยแบบว่าซอกแซกซอกแซกอะไรเงี้ย ไม่ประมาทดีที่สุดนะฮะไม่ใช่ว่าบางทีออกถนนใหญ่ โล่งๆทางโล่งๆ ขับเร็วเอ้ยมันโล่งอยู่แล้วสบายอะไรเงี้ย บางทีถ้าคิดเหมือนกันสักสิบคันอย่างเงี้ย Fast and the Serious เลยนะบอกไว้ก่อน Fast and the Serious กันเลยทีเดียวนะฮะ แชทถามว่ามานานหรือยังได้ยินแต่เสียงนะครับ มาพร้อมเสลียงนั่นแหละฮะมาพร้อมกับเสลียงเลยนะครับ เอาเป็นว่าเพิ่มเติมมาแล้วกันงานเพลงไหนก็แล้วแต่นะทางด้านของแชทบล็อกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีสันอุบล ดอท คอม นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีสันอุบล ดอท คอม นะครับและทางด้านของโทรศัพท์ด้วย ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง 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 สาม สาม ครับ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง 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 สาม สาม นะครับรวมไปถึง ทางด้านของแอปพลิเคชัน iOS ก็ได้ Android ก็ได้นะครับ search ไปเลย iOS search เป็นสีสันมีเดียนะครับภาษาอังกฤษนะฮะ และ Android นะครับสีสันมีเดียสีสันเฉยๆน่าจะเจอนะ เป็นภาษาไทยนะครับก็จะเจอกับแอปพลิเคชันสีชมพู น่ารักน่ารักนะฮะก็จิ้มมาโหลดมาซะแต่รู้สึกเหมือนว่าทางด้านของ Android เนี่ยต้องโหลด Flash Player มาเพิ่มเติมด้วยนะถึงจะส่องได้นะครับ ก็เป็นหนึ่งช่องทางในการรับฟังนะ เพิ่มเติมงานเพลงเข้ามาก็รับฟังได้ตั้งสามช่องทางนะ แชทบล็อกก็ดีแอปพลิเคชันก็ดีหรือทางด้านของคลื่นความถี่ เก้าสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ
เก้าสามห้า ninety-three point five.
หนึ่งงานเพลงนะฮะจากเกสโนวานะครับอยู่ตรงนี้นานกว่านี้นะครับรวมถึงงานเพลงจากค็อกเทล เธอนั่นเองนะแล้วก็งานเพลงจากเอ็มอรรถพลด้วยนะครับ ก่อนตายแค่ได้รักเธอนะฮะมีงานเพลงเพิ่มเติมเข้ามานะครับบอกว่าขอเพลงขี้หึงงานเพลงอ่าก้อนเนื้อที่ยังรักเธอนะฮะเก่าเก่า
สีสันเก้าสามห้า
Ninety-three point five.
มีใจนักเลงด้วยนะครับ
สามจุดห้า
แล้วก็มีจะเป็นจะตายด้วยนะฮะ แล้วฉันจะจัดอารมณ์เพลงยังไงล่ะเนี่ย ขอมาแบบว่ากระจายกระจายกันมากนะฮะ อ่าแต่ไม่ต้องห่วงฮะได้ฟังทุกงานเพลงแน่นอนนะครับในเบรกนี้ขอบคุณด้วยกับ Beauty Center ครับจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมความงามทุกแบบทุกชนิดทุกยี่ห้อนะครับมากมายเลยทีเดียวทั้งแบบปลีกและแบบส่งนะครับกับ Beauty Center สาขานิกรธานี Big C อุบลฮะ อยู่ตรงข้ามกับธนาคารกสิกรไทยนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ แปด หก เจ็ด สอง สี่ แปด หนึ่ง แปด หนึ่งนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด สอง สี่ แปด หนึ่ง แปด หนึ่งกับ Beauty Center ครับ และขอบคุณกับเดโชโยด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงนะครับทางด้านการสร้างสระว่ายน้ำฮะได้รับมาตรฐานจากฝรั่งเศสนะครับระบบกรองแบบไร้ท่อดูแลง่ายมากๆครับหมดปัญหาการรั่วซึมแน่นอน รับประกันนานสิบปีเต็มๆด้วยนะฮะกับเดโชโยครับตอนนี้ก็มีงานอยู่ที่อุบลโฮมแฟร์นะฮะ มันเริ่มหรือยังยังนะ ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มก็จะมีวันที่ยี่สิบสองนะครับจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะฮะ ที่ชั้นสองซูนีทาวเวอร์นะครับกับโปรโมชั่นด้วยนะ สระว่ายน้ำนะขนาดสี่ ถึงแปดเมตรนะครับราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ และโปรโมชั่นนี้นะฮะจับจองเป็นเจ้าของได้วันละหนึ่งสระเท่านั้นนะครับฟรีด้วยกับระบบเกลือฆ่าเชื้อนะฮะ และก็ทรายล้างรอบหนึ่งเมตรด้วยนะครับ รวมไปถึงจะมีบริการแก้ไขปัญหาน้ำเขียวขุ่นนะครับเป็นสนิม ติดตั้งระบบกรองน้ำเดินระบบห้องเครื่องนะครับติดตั้งระบบเกลือฆ่าเชื้อด้วยพร้อมเคมีและอุปกรณ์สระว่ายน้ำทุกชนิดแบบครบวงจรด้วยนะฮะที่เดโชโยนะครับถนนชยางกูล เยื้องกับบิ๊กซีนะครับศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด แปดครับ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด แปดนะฮะให้เดโชโยเติมเต็มความสุขให้ครอบครัวนะครับคิดถึงสระว่ายน้ำคิดถึงเดโชโยกันด้วย แชทบอกว่าเรียกมาทักทายสวัสดีด้วยนะฮะเม สบายดีหรือเปล่าสวัสดีจ้า อเลิกเกินหน้าเกินตาเขาจะหมั่นไส้อยู่ไหมเนี่ย สวัสดีครับแอดไว้นะครับสวัสดีกับแอดไว้ด้วยครับ ดีเจคงปวดมือเหรอ ฉันต้องปวดมือใช่ไหม เอ้าปวดก็ปวดนะโอ้ปวดมือจุงเบย ปวดโอ้ <laughs> นี่เขาจะว่าฉันบ้าไหมเนี่ย นะโถโถโถ งานเพลงเมื่อเติมมารอก่อนแล้วกันนะใจนักเลงใช่ไหมก้อนเนื้อที่ยังรักเธอนะฮะขี้หึงขี้หึงนี่เอาของใครอ่ะเอาตัวใหม่นี่เลยไหม หรือว่าเอาของซิลิฟู เพิ่มเติมมาด้วยนะแล้วก็มีจะเป็นจะตายนะครับของสวีโมเลต รอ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 ไปก่อนนะเบรกหน้าจัดให้ทุกงานเพลงแน่นอนครับ
สีสัน เก้าสามห้า ninety-three point five
เบรกนี้กับสองงานเพลงครับงานเพลงจาก Yesterday นะครับ featuring กับฟีบงกฎด้วยเจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่นะครับรวมถึงงานเพลงจากโซคูฮะ ตัวเกะกะนะครับ เอาล่ะงานเพลงที่เพิ่มเติมเข้ามารอก่อน เดี๋ยวจัดให้เบรกหน้านะฮะแล้วก็มีแบบว่าถ้า มาแล้วเนี่ยให้เรียกด้วยนะ โอเค มาแล้วนะจ๊ะกุ๊ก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 มาเร็ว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  โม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  <laughs> เรียกอย่างนี้จะมาไหม มานี่แล้วเมียว Come on หมอน Come on man อยู่กันยาวๆนะฮะกับที่นี่สีสันเก้าสามห้าเมกะเฮิรตซ์นะครับ เติมสีสันใหม่ให้ชีวิตนะฮะอยู่กันยาวๆจนถึงสองทุ่มเลย อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะจ๊ะ คืออารมณ์ประมาณว่าไม่ได้จัดช่วงเวลานี้นาน ทำตัวไม่ถูกนะครับ ครั้นจะให้ดีเจแมนมาช่วยนี่ก็ยังยังรู้สึกว่าจะยังกลับมาไม่ถึงนะฮะ ก็แบบว่าฟังเรื่องเมาส์มอยมาต่างๆนานานะไปเกาหลีมาใช่ไหม คิดว่าก็คงมีประสบการณ์อะไรมาเล่าให้ฟังนั่นแหละ คงจะเป็นประสบการณ์เสื่อมๆมานะฮะ <laughs> ที่เอาไปเผยแพร่ที่นู่นใช่ไหม <laughs> นี่ขนาดกลับมาเนี่ยยังยังเล่าให้ฟังแบบว่าไม่เต็มปากเต็มคำนะได้ฟังมาแค่บางบางเรื่องนะฮะฟังเป็นเรื่องสองเรื่องนี้ก็โอ้โห ปวดหัวแทน คือไม่รู้ว่า ปีดาเขาไม่รู้จริงๆหรือว่าเขาแกล้งเป็นเกลียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็ไม่ทราบได้เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์แล้วกันว่าไปก่อวีรกรรมอะไรเอาไว้บ้างนะฮะที่เกาหลีนะครับ เดี๋ยวจบหนึ่งงานเพลงนี้พักกันแป๊บเดียวครับ
ได้ยิน
เบรกหน้าอยู่กันต่อนะกับที่นี่สีสันเก้าสามห้าเมกะเฮิรตซ์ครับเติมสีสันใหม่ให้ชีวิตนะฮะหนึ่งงานเพลง จาก
สีสัน เก้าสามห้า
เบรกนี้กับสองงานเพลงฮะงานเพลงจากเบิร์ดธงชัยครับ คนแพ้ที่ไม่มีน้ำตานะครับรวมถึงงานเพลงจากน้ำชาจีรนัทด้วยนะฮะ ยิ่งรักยิ่งเหงานะครับในเบรกนี้ขอบคุณด้วยกับ Chill Pub and Restaurant นะครับ เรียกได้ว่าใครชอบดื่มบรรยากาศชิลๆนะฮะฟังดนตรีสดอาหารก็อร่อยอร่อยนะครับ จัดไปเลยนะที่ Chill Pub and Restaurant นะครับ กับโปรโมชั่นมาแรงมากๆตอนนี้เลยนะฮะก่อนสามทุ่มนะครับ ไปที่ร้านก่อนสามทุ่มรับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับเข้าร้านก่อนสามทุ่มนะครับสั่งเครื่องดื่มฟรีมิกเซอร์จนหมดขวดนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งโปรนะฮะเป็นโปร ตลอดค่ำคืนนะครับ นี่คือชื่อโปรเขานะคือเราไปก็เลือกได้แหละ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับจะเอาก่อนสามทุ่ม หรือว่าจะเอาก่อนเที่ยงคืนอ่าหรือว่าจะเอาตลอดค่ำคืนนะครับ ถ้าก่อนสามทุ่มก็จะเป็น เครื่องดื่มฟรีมิกเซอร์หมดขวดนะครับ โปรตลอดทั้งคืนก็จะเป็นซื้อหนึ่งแถมมิกเซอร์อ่าแถมหนึ่งนะครับมิกเซอร์สิบเก้าบาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็มิกเซอร์สิบเก้าบาทนะครับ จัดกันหนักจัดกันเต็มเลยทีเดียวกับร้าน Chill Pub and Restaurant นะฮะ และสำหรับใครที่มีวันคล้ายวันเกิดนะครับแล้วก็เลือก ที่จะมาจัดที่ร้านนี้นะฮะที่ชิลผับแอนด์รีสอร์ทเนี่ย เขาก็มีเครื่องดื่มให้ฟรีหนึ่งขวดนะครับจะเลือกเป็นบีทาเก้นก็ได้จะเลือกเป็นโฟมมดไม่ใช่ เครื่องดื่มเครื่องดื่มนั่นแหละ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะ พร้อมกับส่วนลดค่าอาหารให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ นะใครสนใจก็สามารถไปจัดงานวันคล้ายวันเกิดได้ที่นี่เลยนะฮะที่ชิลผับแอนด์รีสอร์ทนะครับ ขอบคุณกับจินตาดนตรีด้วยนะฮะเนี่ยกำลังคิดเลยว่าจะไปเรียนกับเขาดีไหมกับอูคูเลเล่เนี่ยได้มาไม่มีคนสอนนะฮะ ต้องใฝ่ ด้วยตัวเอง กับจินตาดนตรีนะครับมีหลักสูตรของดนตรีสากลนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลองชุดเปียโนบอร์ดกีตาร์อูคูเลเล่ หลักสูตรของวงดนตรีไทยก็มีเช่นเดียวกันนะระนาดเอกระนาดทุ้มขิมซอของวงนะครับดนตรีพื้นบ้านขับร้องเทควันโดก็มีเช่นเดียวกันนะ รวมไปถึงการจำหน่ายอุปกรณ์ดนตรีนะครับ เครื่องดนตรีต่างๆที่นี่เขาก็มีขายเหมือนกัน หรือไม่ก็พวกอ่าอะไรอย่างเงี้ย เล่นกีตาร์สายขาดอ่ะที่นี่เขาก็มีให้เปลี่ยนนะฮะ ลูกบงลูกบิดหลุดน็อตหลุดเล่นกันมันเกินไปน็อตหลุดอะไรเงี้ยเออเขาก็มีให้รับซ่อมด้วยนะครับที่จินตะดนตรีนะฮะ กับโปรโมชั่นด้วยตอนนี้นะครับห้องซ้อมดนตรีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากปกติแล้วชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทจะเหลือเพียงแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับ และเครื่องดนตรีอุปกรณ์ต่างๆลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะใครอยากได้สิทธิพิเศษเหล่านี้เพียงเข้าไปแล้วก็บอกว่ารับฟังโปรโมชั่น มาจากที่นี่แหละ สีสัน เก้าสิบสามจุดห้า นะครับคุณก็จะได้รับสิทธิพิเศษทันทีเลยนะฮะที่จินตาดนตรีนะครับชั้นสี่สุนีทาวเวอร์ครับ ติดต่อสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก สอง สอง หก ศูนย์ ครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก สอง สอง หก ศูนย์ นะครับ และห้ามพลาดนะฮะที่สุนีทาวเวอร์นะครับกับงาน ที วี สาม เน่ ต้องมาต้องมาต้องมาโดนกันเลยนะ กับคณะรักษาความสงบแห่งประเทศ กระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สุนีทาวเวอร์ บริษัท Search Entertainment นะฮะและไทยทีวีช่องสามนะครับขอเชิญร่วมคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรครับในชื่อตอนว่าคืนความสุขให้คนในชาตินะฮะชาวอุบลร่วมใจต้านภัยยาเสพติดนะครับณลานจอดรถสุนีทาวเวอร์ครับ พบกับเหล่าดารามากมายศิลปินมากมายเลยนะฮะ เรียกได้ว่าใครที่เป็นแฟนๆช่องสามเนี่ยห้ามพลาดกันเลยทีเดียว จัดเต็มกันเลยฮะมีใครบ้างมาเยอะเลยเนี่ยสนยุคก็มาเป๊กนะฮะปุยฝ้าย จากละครเรื่องมาลีเริงระบำนะฮะ เขมนราวิทย์ก็มาเช่นเดียวกันนะ บัววันสิรินะฮะ แก๊ปธนเวศนะครับจากละครเรื่อง เสื้อสีฝุ่นนะฮะบิ๊กจ๊ะเนี่ยสาธิตกลีกุลก็มานะฮะจากเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับโอ้ศิลปินนี่เพียบเลยนะ ครเซนโดอย่างเงี้ยเจเน็ตเขียวอย่างเงี้ย โจนัสแอนเดอร์สันเงี้ยฝ้ายธนวันอย่างเงี้ยโอ้โหจัดเต็มจัดเต็ม ในวันศุกร์นะฮะวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะฮะตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปงานนี้บอกได้เลยว่าฟรี ฟรีทั้งงาน นะจ๊ะไม่เสียค่าเข้างานนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้ว เคลียร์คิวตัวเองให้ว่างนะแล้วมาได้เลยนะฮะที่ลานจอดรถสุนีทาวเวอร์นะครับในวันที่ยี่สิบแปดนะครับมาวันอื่นไม่เจอนะต้องยี่สิบแปดตอนนั้นนะฮะอย่ามั่วนะ โอเค ถ้าโอเคแล้วนะฮะหยิบยกหนึ่งงานเพลงละกันเพิ่มเติมมา จากแชทบล็อกใช่ไหม ค่อยๆเคลียร์กันไปทีละเพลงทีละเพลงแล้วกันนะฮะ
สามห้า ninety-three point five.
สันเก้าสามห้าเมกะเฮิรตซ์ เติมสีสันใหม่ให้ชีวิตนะครับเราเข้ามากับงานเพลงจากแกงส้มธนทัศน์นะฮะเธอโดนใจครับงานเพลงจากเบิร์ดธงชัยนะฮะเขียนคำว่ารัก และงานเพลงจากเป้วงไม้ด้วยนะฮะ ความรักไม่ผิดนะครับ ฉันบอกถามว่า in love เหรอมีความรักเหรอดีเจ บ้า เป็นปกตินี่แหละมันนึกว่าอยากแบบว่าแจกจ่ายอารมณ์บ้างไง เศร้ามาแล้วอะไรมาแล้วก็แบบว่าแจกจ่ายอารมณ์กันบ้างนะฮะ สวัสดีกับสมาชิกที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับบอกว่าขอฟังยังว่างของบี้จัดหน่อยจัดให้หน่อย ได้จัดให้ในเบรกนี้แหละฮะ เบรกนี้ประชาสัมพันธ์กันด้วยนะครับกับทางด้านของกิจกรรมที่จัดขึ้นนะฮะอุบลโฮมแฟร์สองพันสิบสี่นะครับหากคุณต้องการซื้อบ้านนะฮะตกแต่งบ้านขายบ้านหรือกำลังมองหาสินเชื่อบ้านดีๆนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะฮะเก้าวันเต็มๆฮะ กับงานครั้งใหญ่ของอุบลเรานั่นเลยนะครับอุบลโฮมแฟร์สองพันสิบสี่นะฮะงานนี้งานเดียวที่รวบรวมโครงการบ้านวัสดุก่อสร้างสถาปนิกการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์รับสร้างบ้านขายบ้าน และสถาบันการเงินนะฮะที่พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณครับ ครบที่สุดห้ามพลาดเลยนะฮะที่นี่เลยนะฮะเพราะมีกิจกรรมแจกฟรีด้วยกับโปรโมชั่นลดแลกแถมนะครับและอนุมัติสินเชื่อสุดพิเศษภายในงานด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับที่ลาน Exhibition Hall ชั้นสองครับสุนีทาวเวอร์สอบถามเพิ่มเติมครับศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง เก้า สี่ เก้านะครับศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง เก้า สี่ เก้าครับ และขอบคุณกับจินตะดนตรีด้วยนะครับหลักสูตรของดนตรีสากลมีเพียบมีไว้รองรับเลยนะฮะใครที่สนใจในเรื่องของกลองชุดเปียโนคีย์บอร์ดกีตาร์อูคูเลเล่ไวโอลินนะครับ สามารถมาเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะฮะตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเลยจนถึงเทคนิคขั้นสูงเลยนะครับรวมไปถึงหลักสูตรของดนตรีไทยนะฮะระนาดเอกระนาดทุ้มขิมซอฆ้องวงนะครับดนตรีพื้นบ้านขับร้องเทควันโดก็มีเช่นเดียวกันนะฮะ พร้อมกับโปรโมชั่นนะครับเช่าห้องซ้อมลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะจากปกติแล้วชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทครับเหลือเพียงแปดสิบบาทเท่านั้น รวมไปถึงการซื้อเครื่องดนตรีนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ดนตรีด้วยลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อบอกว่ารับฟังมาจาก สีสันเก้าสามห้านะฮะก็จะได้รับสิทธิพิเศษนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าห้องซ้อมนี้ต้องจองเวลานะโทรไปจองเวลาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก สอง สอง หก ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก สอง สอง หก ศูนย์ นะครับ กับจินตาดนตรีนะฮะสาขาสุนีทาวเวอร์ครับชั้นสี่สุนีทาวเวอร์นั่นเองฮะ และอีกหนึ่งสาขาครับสาขาถนนผาแดงติดกับโรงเรียนสีทองวิไลนะครับ และโปรโมชั่นดีๆกับชิลผับแอนด์รีสอร์ทนะฮะ มาใช้บริการก่อนเวลาสามทุ่มนะครับ เมื่อสั่งเครื่องดื่มนะฮะฟรีกับมิกเซอร์จนหมดขวดเลยทีเดียวครับพร้อมกับโปรโมชั่นตลอดค่ำคืนนะครับเครื่องดื่มหนึ่งแถมหนึ่งมิกเซอร์สิบเก้าบาทเท่านั้นฮะเฉพาะยี่ห้อด้วยนะ หรือใครที่ต้องการจะจัดงานวันเกิดนะฮะวันคล้ายวันเกิดที่ชิลผับแอนด์รีสอร์ทก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รับเครื่องดื่มฟรีทันทีหนึ่งขวดครับฟรีกันไปเลย แล้วก็ค่าอาหารทั้งหลายแหล่ที่สั่งกันมาเลี้ยงเพื่อนฝูงเลี้ยงอะไรเนี่ยลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้ามพลาดนะฮะใครที่มีวันเกิดหรือว่าใครอยากจะจัดปาร์ตี้อยากสังสรรค์อะไรเนี่ย เรียนเชิญได้เลยนะฮะที่ชิลผับแอนด์รีสอร์ทนะฮะอาหารนี่อร่อยครับ รวมถึงดนตรีสดนี่ก็คัดเฉพาะวงคุณภาพมาเลยนะ รับรองว่าดนตรีเนี่ยชิลๆสบายๆนะฮะอาหารอร่อยๆนะฮะ เลหนุ่มมองสาวกันให้เต็มที่เลยทีเดียวสำหรับใครยังโสดนะครับ ฉันรู้เป้าหมายฉันแล้วว่าคืนนี้จะไปไหนนะ
สีสัน เก้าสามห้า
อ้าวตามคำขอฮะ บี้สุกฤษฎิ์ครับมาพร้อมกับยังว่างนะฮะเพลงนี้ขอฟังด้วยได้ไหมยังว่างเหมือนกันนะเนี่ย ฝากให้กับคนที่ยังว่างด้วยละกันนะฮะ เรียกได้ว่าประกาศตัวเต็มที่ฮะว่าว่างอยู่นะจ๊ะ เธอก็ว่างใช่ไหมจ๊ะ คนว่างๆกับคนว่างๆเนี่ยควรจะมาทำอะไรให้มันไม่ว่างกันใช่ไหม ชวนกันไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไปดูหนังไปเที่ยวไปอะไรอย่างงี้นะฮะ โอเค สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีครับวันนี้ขอบคุณมากๆทุกการติดตามรับฟังเลยนะฮะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้วันอังคารใช่ไหมวันอังคารวันพุธนะฮะก็ยังเจอกันสองรอบอยู่นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะฮะแล้วก็ช่วงเย็น ห้าโมงเย็นถึง สองทุ่มแบบนี้แหละนะฮะก็รับหน้าที่ดูแลแทนดีเจหมิวชุติการนะครับ เห็นว่าไปแว้นอยู่กทม นะโอเควันนี้ขอบคุณมากฮะขอบคุณทางด้านของแชทบล็อกด้วยขอบคุณ เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่ห้าห้า สี่หนึ่งสองสอง นะฮะที่เพิ่มเติมงานเพลงเข้ามาครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะพบเจอกันได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมนะจ๊ะ เช็คชื่อด้วยนะ
สีสัน เก้าสามห้า
สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะถึง สิบสี่นาฬิกานะจ๊ะวันนี้ขอลาด้วยงานเพลงครับจากนิวจิ๋วฮะเราถูกสร้างมาเพื่อกันและกันนะครับแหม in love ต่อเนื่องวันนี้ไปแล้วครับผมขอบคุณมากๆวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ